สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผม หนึ่งลูกพระการนะครับก็ นำเพื่อนๆนะครับมาร่วมศึกษากันนะครับกับ รูปหล่อลอยองค์นะครับ แกะจากไม้กุฏิหลวงพ่อกบนะครับ แกะจากไม้กุฏิหลวงพ่อกบนะครับคือต้องเท้าความก่อนนะครับว่าที่ทางวัดนำมาแกะเนี่ยก็คือว่าเพื่อจะหารายได้มาทนุบำรุงพัฒนาวัดเขาสาริกานะครับ จำนวนการสร้างนะครับไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่นะครับ จะมีสีไม้นะครับลักษณะสีไม้จะแตกต่างกันไปนะครับ ลักษณะสีไม้จะแตกต่างกันไปบางองค์ดำบางองค์แดงบางองค์น้ำตาลนะครับ มีประมาณนะครับ500ถึง600องค์นะครับนี่นะครับดูนะครับ500ถึง600องค์เท่านั้นนะครับที่ทางวัดทำมานะครับ เริ่มทำมาประมาณปี2561นะครับ เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่ หลายๆท่านนะครับนำไปใช้แล้วมีประสบการณ์สูงนะครับ ถึงไม่ทันหลวงพ่อนะครับแต่ว่าเป็น ไม้แกะที่ ค่อนข้างจะมีประสบการณ์เลยนะครับ ในรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวเลยนะครับหลายๆท่านนะครับในกลุ่มหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ พระเครื่องหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาครับหลายๆท่านนะครับนำไปใช้แล้วมีประสบการณ์มีความ แรงมีอาถรรพ์นะครับของไม้ของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้มงคลนะครับ นี่นะครับ และที่จะหายากนะครับก็จะเป็นนี่ครับจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม้พยางนิ้วดำนะครับ ไม้พยางนิ้วดำนะครับ มีไม่เกิน10องค์นะครับไม้พยางนิ้วดำนะครับ ที่แกะเป็นรูปรอยองค์หลวงพ่อกบนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีไม้นะครับไม้พยางนิ้วดำนี่มีเศษอยู่หน่อยนึงนะครับแกะได้อยู่ประมาณไม่เกิน10องค์นะครับ ดูนะครับ เนื้อจะดำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ มีเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ ข้างแดง นะครับชันโรง แล้วก็มวลสารนะครับที่ทันหลวงพ่อนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นๆนี่คือเชือกนคราชนะครับเศษเชือกนคราชนะครับ นี่นะครับ จะสวยมากนะครับอันนี้เส้นเกศานะครับหนึ่งเส้นนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ องค์นี้นะครับผมบูชาติดตัวอยู่นะครับก็มีประสบการณ์นะครับ ดูนะครับ ไม้พยางนิ้วดำแท้ๆนะครับไม่ใช่ไม้ดำนะครับ จะเงาวาวมันนะครับไม้นิ้วดำแท้ๆนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ปัจจุบันของเลียนแบบนี้ก็เยอะนะครับไม้นิ้วดำ นี่นะครับ หายากครับมีไม่เกิน10องค์ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเศษไม้กระดานของหลวงพ่อเหมือนกันนะครับเศษไม้กระดานหลวงพ่อกบนะครับแต่ชิ้นนี้เป็นไม้งิ้วดำนะครับ ผมก็ได้นำมาบูชาอยู่ที่บ้านนะครับเป็นเศษไม้พญางิ้วดำดูนะครับไม้ งิ้วดำแท้ๆจะมันวาวนะครับดูนะครับ เนื้อไม้จะเงามันวาวนะครับ นี่นะครับ ไม่มีแล้วครับของหลวงพ่อนี่สุดยอดแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเท่านี้นะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะมีประสบการณ์นะครับ ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงพ่อนะครับ มีศรัทธาบารมีย่อมเกิดครับผมก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คนหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างเคารพ นับถือหลวงพ่อเลยทีเดียว มีอยู่มีกินได้ทุกวันนี้เพราะบารมีหลวงปู่ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ